Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะผม <laughs> ก็มันแน่เลยมันเหลือแพ็คตัวตึงที่ผมจะต้องเล่นอยู่นะผมก็สรุปผลลีกกันก่อนแล้วกันผมอยู่ rank Dominator นะผมอยู่อันดับห้าสิบสี่มีแต้มอยู่สามร้อยเก้าสิบสามนะผมยังคงเหมือนเดิมเหมือนเมื่อเช้านี้นะผมแล้วก็ผู้ลังซ้ายมีแต้มอยู่สองร้อยสี่สิบนะผมผู้นำสูงสุดมีห้าสี่สี่นะผม <laughs> คิดว่าฉันจะตีลีกสินะทุกคนผิดแล้วมันยังเหลือแพ็คที่ผมยังค้างตึงอยู่ในจิตใจที่ผมจะต้องเล่นนั่นก็คือ Clash of Titan นะผมสำหรับการปลดล็อกเจ้าอ่า diploceraspip นะผมนั่นอัตราดอกแบงค์ห้าร้อยนะผมมาไหนๆก็ได้ไขแล้วเข้ามาแล้วนะผมจัดตึงกันเลยดีฟ้าเลย <laughs> มาเลยไดโนเสาร์ที่ยังไม่ฟื้นของฉันนี่แหละจะขยี้พวกแกให้หมดในตรงนี้เลยทีเดียวเราจะต้องเอาตัวตึงไปก่อนหนึ่งตัวนะผมเรียกว่าเป็นตัว signature ของผมที่ผมใช้อยู่ประจำ <laughs> ไม่ใช่โรดิกันหรอกพูดกันไปอย่างนั้นอ่าอยู่ไหนวะโดโดนะผมแล้วก็ต้องมี damage สักโอ้โหเยอะมากเลยนะ หกพันแปดร้อย เลยนะ จะตื่นเต้นตกใจก็ต้องมีขอบเขต <laughs> เดี๋ยวน้อง เอฟ ซี จะกลัวกันว่าพี่ป๊อปจะสู้ไม่ได้นี่ผมสู้ได้อยู่แล้วนี่เอาสี่ร้อยไปตัวหนึ่งเนี่ยผมเรียกว่าให้มันรู้กันไปแล้วก็ตัวนี้นะผมน่าจะไหวตึงแล้วแหละป่ะลุยกันดีฝ่ายนะผม มา อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสู้ได้ไหวแค่ไหนนะสำหรับเรานะผม <laughs> คิดว่าไม่น่าสู้ได้หรอกอ่าไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะผมมาเลยโอ้โหเล่นเม็ดแดงเม็ดม่วงทองวิบวับสังหารเรียกว่าใส่นุกกันเต็มๆอย่างนี้ก็ได้ดิครับก็เอาสิมา <laughs> ไม่กล้าโจมตีฉันละสิท่าผมรู้อยู่แล้วว่า Cat of Titan มันไม่เก็บ stack นะผมดังนั้นโดนโจมตีจะจัด <laughs> เออโดนไปหนึ่งแล้วนะผม ก็ตามสไตล์ Cat of Titan ของเขานะผมเขามักจะไม่ค่อยเก็บ stack นะผมแต่ว่าเราก็ถือว่าได้เปรียบอยู่จะจัดกัน <laughs> พร้อมที่จะตายอีกตัวหนึ่งแล้วสิอาการนี้นั่นโจมตีสามตายอีกตัวนึงแล้ว <laughs> เออโดโด ให้มันได้อย่างงี้เด้แต่ว่าเราก็พร้อมที่จะตะลุมบอลเลยนะผมมาเปลี่ยนตัวออกมามีแค่หกร้อยสี่สิบเอ็ดเองเหรอชิปและชิปและโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ ยังไม่ถึงอีกอ่ะคิดโดโจมตีห้าเลย <laughs> ชิบหายแล้วรับ damage ไม่ได้ด้วยนะผมสงสัยยกแรกผมจะแพ้แล้วนะเนี่ยดูจากอาการนะผมเดือนเอาเลือดน้อยมาจะจัดเอื้อตายไปนะผมสำหรับอ่าทาเจปาโรเซพรัสนะผมมาเหลือแกแล้วสินะที่เลือดเยอะจะจัดเลยทีเดียว โจมตีสี่ตายดิครับอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ไงเอื้อลงไปนอนกอง <laughs> เหลือโดโดสังหารนั่นเอง แล้วมันก็ไม่เพิ่มตัวให้ผมด้วย ให้มันได้อย่างงี้เด้โอ้โห บั๊กจัดๆแต่ก็ได้อยู่นะ มาเลย ฉันพร้อมอยู่แล้ว แกโจมตีสี่อยู่แล้วฉันรู้ <laughs> โจมตีสี่มันไม่เก็บ stack อยู่แล้วนะผมแกออฟซิทันเอือ ตายแล้ว แล้วเรามีแปดร้อย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้าไหวอยู่นะผม แล้วอุ้ยพันหกเลยนะ ตายแล้ว ถ้ามันลดครึ่งหนึ่งนี่มันจะ วัดใจ <laughs> เรียกว่าวัดใจสดๆ ครึ่งหนึ่งนี่มันจะแปดร้อยยี่สิบเจ็ดหรือมากฝ่านะผม มาเลย อ้าแปดสี่สี่อ่าผมแพ้ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้อะไรวะเนี่ยตายแล้วว้ายเอ้าโจมตีสามยังอยู่นะผมเอ้ย <laughs> ถ้าอย่างนี้แล้วก็อ่ามันมีห้าพันนะ เจ็ดร้อยนี่ไม่น่าโจมตีถึง ดูจากอาการนะมันป้องกันหนึ่งแน่ๆนะ เมื่อมันป้องกันหนึ่งเราก็ป้องกันสี่แล้ว อ่า <laughs> ยังมีประเด็นยังมีประเด็นยังพออยู่ได้ <laughs> สำหรับอาสไตลาโค ลักอีดิชั่นนะผม เอ้ยเอาเด้ทีนี้แหละวัดใจกันตายซะเถอะอย่าอยู่เลยดูที่โจมตีถึงหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจเหมือนกันไม่ถึงอะทุกคน <laughs> โจมตีสี่ยังไม่ถึงอะอ่าอะไรวะเนี่ยโกอ่าแพ้อยู่ดีนะผมอ่า <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้เออตายไปนะผมพร้อมกับโดโดสังหารนะผมโอ้โหยกแรกก็แพ้แล้วอะทุกคน เออก็ป๊อปเล่นเยอะเกินไปอะแพ้เลย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้สงสัยเราจะต้องเอาโรดิกัสไปเล่นแล้วนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็จากนั้นต้องมีพืชอีกแล้ววะ <laughs> กูว่ากูเล่นพืชจนจะหมดแล้วเนี่ยดูจากอาการนะผมอ่าอุ้ยตรงนี้ยังไม่ฟื้นเลยสักตัว ตายแล้วอืมสี่ร้อยยี่สิบเก้านี่ไม่มั่นใจนะผม มันน้อยเกินไปอ่ะเราต้องมีเยอะกว่านี้นะผมอ่ะห้าร้อยสามสิบนะผมแล้วก็หกร้อยโอเคไปลุยกันดีฝ่ายนะผม มา <laughs> พันสี่เลยนะสำหรับอาทาเจบโลเซพารัสนะผมโหดเกินไป อาการนี้ไม่รู้จะโหดไปไหนนะผมมาแพ้แล้วแพ้ซ้ำแพ้ซากดังนั้นต้องเอาจริงกันหน่อยซะแล้ว <laughs> เออเอาจริงมากี่ทีแล้วป๊อปก็แพ้อยู่ดีอ่ะแต่ไม่ได้อย่างงี้เด้เอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งนะผมเสร็จโกแล้วทีนี้ตายแน่มึง <laughs> เราใช่ไหมไม่ใช่มันนะผม โดยไม่โดนเจ๋วจำโซดรอดไปได้นะผมแต่ว่าต้องโจมตีแล้วแหละเชื่อดิ เอ้ยป้องกันสองว่ะ กลัวเราเหมือนกันนะเนี่ยขนาดธาตุเราไม่ชนะนะเนี่ยมันยังกลัวเลยเนี่ย ไม่โจมตีอีกเดี๋ยวจำโซดๆทีนี้มีแววว่าจะชนะหน่อย <laughs> มามีสี่นะผม ยังไงต้องหลอกล่อให้มันโจมตีสี่ให้ได้นะผมดูที่มันโจมไหมโจมสี่เลยโอเคอย่างนี้แหละ เอ้ย ทีนี้ล่ะมีแววชนะแล้ว <laughs> เล่นมาต้องนานไม่ได้อย่างงี้เด้เปลี่ยนตัวนะผม อือหือเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เลือดมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยเอ่อป้องกันสามโอเคสบายมากตายไม่นะเอาเด้ลงไปนอนกองเลยนะผมสำหรับเซพารัสนะผมเหลือเจ้าตัวนี้โอ้โห ไคโอโรโพจีเนีย <laughs> แข็งแกร่งเกินไปเอ่อเปลี่ยนตัว ครบไหมออกมาครบไหมไม่ครบนะผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมโอเคไม่ครบก็ไม่เป็นไร ฉันจะเปลี่ยนมาเพื่อเก็บ stack โดยเฉพาะแล้วก็ไว้โค่นแก โจมตีสามเหลือหนึ่งอือหือไม่ธรรมดาเอือตายไปตัวหนึ่งนะผมแต่ก็สบายแล้ว อย่างงี้มีแววชนะแน่นอนโอเคออกมาเหลือหนึ่งนะจำไว้นะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้าหกผมต้องโจมตีหมดแม็กเลย <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้ดิตาย ไม่นะเอาเด้ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะผมอือซิลโมโนดอนนะผมชิปและชิปและมันมีสี่เลยนะมันโจมตีเราแค่สองเท่านั้น <laughs> โจมตีสองจริงๆด้วย ก็ Cat of Titan มันจะไม่ค่อยเก็บ stack นะผมดังนั้นเล่นด้วยไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราเอาตัวแบบ ยังไงอะดูดีก็มันมาแต่ผมเอาตัวแบบโอ้โหกิ๊กกี่มามาก <laughs> กิ๊กกี่พอมันเยอะพูดได้ง่ายอาศัยแบบชนะธาตุอย่างเดียวนะผมแล้วก็ใช้เทคนิคนิดหน่อยมา โจมตีสามชนะแล้วเรา <laughs> เหลือแค่หนึ่งเท่านั้นเสร็จโกแล้วทีนี้อย่าอยู่เลยจัดการมัน ไดโนชิรัส สังหารมันอยู่แน่อย่ามันไว้มันทำให้ฉันดูแย่ในยกแรกตายไม่น่าควรหน้าก็ให้มันไส้จะจัดหมื่นห้านะผมเอื้อชนะแล้ว <laughs> ว่าจะชนะได้เรียกว่าโคตรกินเวลา แล้วมันมีถึงห้ายกเลยนะโอ้โหยกแรกเพิ่งจะผ่านไปนะผมมายกต่อไปโอ้โห สุดตึงอีกอะ <laughs> อะไรมึงจะตึงขนาดนี้เออเราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะแต่น้ำมันต้องเปลี่ยนนกมาอยู่แล้วนู่นแต่เราก็ต้องมีน้ำอ่ะเฮ้ยแต่สองพันสี่เลยนะเรากันไม่อยู่แน่ๆเลยเฮ้ยแต่มันไม่เก็บ stack เราคิดดูให้ดีเด้อ่ามันไม่เก็บ stack นะผมถ้าป้องกันดีๆก็น่าจะเอาอยู่นะผมเอาพี่ยกไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เราต้องมีพืชสักตัวหนึ่ง สองพันห้านี่ไม่เท่าไหร่นะก็คงจะล้มได้ไม่ยากเท่าไหร่เออเอาฟื้นมาตัวหนึ่งแล้ววะอย่างนี้ก็เจ๋วจ้ำสิครับ อ่าสี่ร้อยสี่สิบเก้าน่าจะไหวอยู่นะสำหรับสี่ร้อยสี่สิบเก้านะผม ได้ดีได้ดีตัวนี้ก็ยังไม่ฟื้น ยังไม่มีตัวไหนที่จะมอจะฟื้นไปจัดการมันได้เลย ได้ดีได้ดีได้อยู่แล้วโอเคแล้วก็ทีนี้มีกินเนื้อสองตัวเราต้องใช้น้ำที่โหดเหี้ยมเลยนะห้าพันกับหกพันสี่นะผม อืมรับ damage ได้ทีหนึ่งแล้วก็ทะลวงให้หมดไปลุยกันดีกว่านะผม มาจำไว้ว่ามันไม่เก็บ stack นะผม <laughs> เมื่อมันไม่เก็บ stack นี่แหละป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงมันต้องเปลี่ยนตัวมาส้วมเราแน่ๆนะผม อ่าได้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 สู้ได้เชื่อเด็กเชื่อเด็กนั่นไงเห็นไหมเปลี่ยนตัวอุ้ยสามมันหกเลยทีเดียว สุดจัดสุดจัดอะ เออโจมตีหนึ่งเห็นไหมบอกแล้ว โดนก็ให้นะผมอืม <laughs> เมเทียโพดอนฉันรู้อยู่ว่าแกจะทำยังไง แกทำอะไรฉันในตอนนี้ไม่ได้หรอกจะบอกให้เพราะพี่ยบแข็งแกร่งมาก เอ้ยบอกแล้วพี่ยบแข็งแกร่งมากน่าจะพอแล้วนะสำหรับ stack นะผมเดี๋ยวตาสุดท้ายมันไม่โจมตีสี่นะผมคิดเอาไว้นะผมมา โจมไหม ไม่โจมตีอย่างนี้ยิ่งเล่นง่ายนะผม stack ครบแล้ว <laughs> มาเอา ชิปชิปแล้วชิปแล้ว <laughs> ชิปแล้วมันมีสี่นะผมบังคับให้มันโจมตีสี่โจมตีสี่จริงด้วยเอ้ยโอเค ออกมายูเนี่ย จัดการมันอยู่ไหนอย่าเอามันไว้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอเลยนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่ง <laughs> สวยโลนจัดจัดยันหน้ามันยูเนี่ยไม่แน่เอาเด้มาโอ้โห เลเวลยี่สิบเจ็ด โคตรรุนแรง damage โคตรเยอะ <laughs> โอเค จะไม่โจมตีกันก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกไม่เก็บ stack แกต้องป้องกันสี่นั่นไง <laughs> แต่ยังไง คนลวงนี้ก็ใช้กระเชียนไม่ได้เพราะจะตีมาหลายสมัยแล้ว ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เออโจมตีมันหนึ่งเดี๋ยวป้องกันหนึ่งสองสามนะผมหลอกล่อให้มันโจมตีนะผมโอเค นี่ไงตาหน้ามันโจมตีแน่ <laughs> เพราะมันเห็นลู่ทางที่จะล้มผมได้แล้ว ต้องโจมตีอย่างแน่นอน นี่ขุดหลุมไว้ล่อปลา เสร็จเราโอ้โห ต้องยอมตายนะผมยูเนียเพราะยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วเหลือ damage อยู่แค่สองร้อยฝ่ายนะผมเสร็จเราเลยทีนี้โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหต้องโจมตีหมด max เลยพันห้าเลยนะเรารับได้ทีเดียวนะผมหนึ่งสองแสนนะผมเหลือหนึ่งโอเคตายอย่าอยู่เลยไม่นะ อืมจำไว้โจมตีสี่ได้แปดพันกว่าเลยอะแปดพันสามเลยนะผมมา มันใส่เราแน่ๆอยู่แล้ว <laughs> ไม่โจมตีฉันก็รู้ แกไม่เก็บ stack อยู่แล้วหนึ่งสองแสนนะผมแล้วเก็บไว้สอง นี่ไงเห็นไหม <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกไม่เก็บ stack อยู่แล้วมาเลยฉันพร้อมอยู่แล้วทีเร็กกระดองเต่าโจมตีสี่ งับ สบายมากถ้าเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามี stack ในการป้องกันนี่ล้มได้แน่นอนนะผม <laughs> เสร็จแล้วงับมัน นี่นะให้มันรู้จักประตูสุแคทเทลเชอร์ซะมั่งเรียบร้อยแล้วนะผม สุดจัดจริงๆอ่ะก็ผ่านไปสองยกอย่างยากเย็นนะผมไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ <laughs> โอ้ยนี่ไงยกง่ายมาแล้ว <laughs> เรียกว่ายกอุ้ยเลือดเยอะเหมือนกันนะถ้าเอาจริงๆนะผมมันจะต้องใส่เราแบบตึงๆแน่ๆเลย ก็ได้อยู่นะก็ไม่เท่าไหร่นะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วเราต้องมีน้ำนะเราต้องมีน้ำสังหารทั้งหมดเลยนะ เราต้องน้ำขาแรงด้วยน้ำขาล็อกเลย เออห้าร้อยนี่ไม่น่าไหวนะมันเพิ่มเป็นแปดนะผม อืมไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย <laughs> เรียกเลยว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่เลย หกร้อยโอ้เราจะหมดแล้วนะใส่น้ำด้วยผม มันไม่ได้ว่ะมันต้องใช้ว่ะ อืม ตัวนั้นเยอะฝ่า <laughs> ตัวนี้เยอะฝ่าเออเอาเน่แล้วก็เอาเน่ น่าจะได้แล้วนะคิดไว้นะผมน้ำเราแทบไม่มีแล้วนะไปได้แล้วนะผมลุยกันดีฝ่านะผมมาลุย มา <laughs> ก็ตามเคยแหละมันไม่เก็บ stack หรอกเชื่อดิ เออป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเนี่ยผมโอเคโดนหนึ่งเราไม่ตายนะสำหรับโคม่าสไปนัท <laughs> มาเลย อันแน่ มันป้องกันสองอยู่แล้วเรารู้ป้องกันหนึ่งทำหนึ่งนะผมแน่ไง <laughs> จำไว้เลยนะผม Cat of Titan มันไม่เก็บ stack นะผมโอเคเดี๋ยวบอกสูตรให้แล้วกันในการตีนะผมนี่นะ <laughs> สบายมาก เรียกว่าสบายจัดๆแล้วเก็บ stack ไว้ครบนะผมโอเคมาโจมตีสามมาได้เลยเดี๋ยวฉันจะล้มแกอยู่นี่แหละ ไม่โจมตี ไม่โจมตีอย่างงี้ก็เป็นเหยื่อลมสิครับมารอมันโจมตีสี่นะผม <laughs> โอ้มาสไปนัท แกมันไม่ได้โหดร้ายอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะล้มแกให้ดูเอ่อยับมันยับมันให้มันโจมตีนะผมขุดหลุมล่อปลาอีกแล้ว <laughs> เรียกว่าขุดหลุมล่อปลาอีกแล้วนี่แน่เอาดิมาดิโจมตีมันเลย <laughs> แกมีสี่แล้วสินะแกคิดว่าแก จะต้องเอาชนะฉันได้อย่างแน่นอนเห็นไหม โจมตี เสร็จเราเทเน่แน่ตัวไก่แน่กลัวแม่เลยนะผมแต่ว่าไม่สนใจใดๆทั้งนั้นเปลี่ยนตัวมาก่อนให้มันรู้จักโกโกสุคัตของเราโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่นะผมแล้วก็ป้องกันสามยังอยู่ อ่าอุ้ยรับได้หลายทีเลยนะ อ่าหนึ่งสองนะผมเหลือไว้หนึ่งไว้เปลี่ยนตัวนะผมโอเคตาย งับเรียบร้อยนะผมฟาดห่างดังต้วม <laughs> ออกมาเลยบานแช่งในตำนาน แกคิดว่าแกจะเอาชนะฉันได้หรือไงโจมตีสี่ เอ้ยยังอยู่ได้สบายแต่ผมจะไม่โจมตีมันนะผมโจมไหม ล้มได้นะแต่เราหมด stack นะผมเออโจมเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วโชว์ฟาร์มเก่งกันไปเลยตายอย่าอยู่เลย อ่าพร้อมแล้วงำก็ให้เรียบร้อยนะผม โอ้ <laughs> อินโดแรปเตอร์เลยทีเดียวแต่เลือดน้อยนะผม สู้บานแฉ่งตะกี้ไม่ได้เลือดเยอะฝ่ายนะผมถึง damage มันจะเยอะก็ตาม โจมตีหนึ่ง <laughs> เท่านั้นแหละเพราะเรามีกระสอบทรายแห่งบ้าน เอ เอฟ อยู่เราไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> แห่งบ้าน อาร์ เจ ดับเบิลยู นะผมโอเค Jurassic World นะผมนะป้องกันสามเสร็จเราสิอย่างงี้ เอาเลยมาเลยอินโดแรปเตอร์ โจมตีสามก็เสร็จเราแล้วนะผม ตายมันมีเนื้อจะจัดเลยนะเนี่ย ทีแรกมันก็หลอกล่อเราว่ามีนกเยอะนะผม เราก็เลยใช้น้ำจะจัดเลยทีนี้แต่เรามีแปดแล้วนะผมลุยเละงานนี้นี่แน่งับก็ให้มันจะจัดนี่แน่หมื่นหกอินโดแรปเตอร์เลย <laughs> เรียบร้อยแล้วนะผม อ่าเป็นยกสามที่ต้องสามัคคีกันจะจัดนะผมยกที่สี่เริ่มต้นอ๋อ จะเยอะไปไหน <laughs> เราเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนหนีใช่ไหม เราต้องมีน้ำเหรอเนี่ย ตายแล้ว เอ้ยเราเรามีเนื้อมันก็ไม่เปลี่ยนนะเออเรามีเนื้อเรามันก็ไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดใหม่ทำใหม่นะผมอ่าเรามีเนื้ออ่า ก็น่าจะไหวแล้วว่าน่าจะได้อยู่นะเชื่อสิว่าได้เรามีเนื้อมันก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะผมแล้วก็เราต้องหาพืชสักตัวหนึ่งนะไปขย่มจัดการมันเลยอ่าพืชมันแค่สองพันห้าร้อยนะยูเนียก็น่าจะไหวแล้วนะผม น่าจะได้อยู่นะยูเนียไม่เอาดีกว่าเอาชัวร์นะผมเรียกว่าเอาให้ตายภายในสามวันเจ็ดวันเลยทีเดียวแล้วก็ต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะที่โหดเลยนะผมต้องมีเป็นพัน <laughs> ต้องมีเป็นพันอาการนี้ อ่าเก้าร้อยน่าจะไหวปะรับรับ stack ได้ทีหนึ่ง ไหวดิสู้ได้อยู่เชื่อดิเชื่อดิเอาไปพันดีกว่าจะได้เป็นพันห้าล้มง่ายๆหน่อยไปลุยกันดีกว่านะผม คิดว่ามันคงไม่เปลี่ยนมานะ คิดว่ามันคงไม่เปลี่ยนมานะ damage เยอะมากเลยโอ้โหเมเทียโพดอนบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวเรียกว่า damage เกือบจะท่วมเลือดเลยทีเดียวนะผมขาดแค่ร้อยเดียวเท่านั้นไม่ถึงร้อยดีมั้งนั่นน่ะโจมตีสองนะผม เอ้ยตายไปหนึ่งตัวสีน้ำเงินนะผมอืม <laughs> เท่านั้นแหละ ถ้าแกมาอยู่ต่อหน้าฉันแล้วก็ถ้าแกไม่เปลี่ยนตัวแล้วก็เสร็จฉันอย่างแน่นอนฉันวางแผนมาดีมีชัยไปฝ่ายครึ่ง โดนก็ไปตั้มหนึ่งโอเค ยังอยู่ได้นะผม stack ครบแล้วทีนี้หลอกล่อให้มันโจมตีสามนะผมมา จะโจมตีสามไหมเมเทียโพดอน มีอาการอยู่มีอาการอยู่ไม่โจมตี ก็เจ๋วแจ่มอยู่นะโอเค นี่ป้องกันไว้อย่างงี้นะผม <laughs> มีสี่ใช่ไหมให้มันโจมตีปะทะสี่นะผมผมจะได้เหลือตัวรอดไปบ้าง ไม่โจมตี เราจะไม่ล่อปลานะผม จนฝ่ามันจะโจมตี เราล่อหลอกมันไปก่อนนั่นไงป้องกันสี่ไปแล้วนะผม ผมไม่กล้าโจมตีเลยอ่ะมี damage ตั้งสองพันสี่ กี่จะจัดเรียกว่ากี่จะจัดไม่กล้าเลยนะผม เสร็จเราอย่างเงี้ยอาการนี้เรียกว่าเราป้องกันสุดๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะโจมตีนะเราป้องกันสุดๆนะผมมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไม่โจมตีนะผม มันป้องกันสี่อะดิถ้ามันไม่ป้องกันสี่อะผมจะถลุงมันเลยนะตะเกีย มามาดูว่าใครจะจิตอดทนมากกว่ากัน <laughs> คิดว่าต้องเป็นเราอยู่แล้วอะนะ นั่นไงโจมตีสี่จริงด้วยจิตอดทนเรามากกว่านะผมเสร็จเราอย่างเงี้ย สวยโหลน โดนเลยโดนเลยอย่างเงี้ยโอ้โหตีได้เมื่อเช้ามานี้นะผมก็ตอนนี้เป็น level max แล้ว <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมสำหรับซูโฮซอรัสนะผมเรียกว่าซูโนซูโนเอ้ยเป็น level max แล้วนะตีเมื่อเช้านี้ผม <laughs> อุ้ยสองพันเก้าเลยเหรออาริกหน้าอย่าลืมนะผม กิฟโรแนกนะผมกิฟไทโรแนกนะผมอ่ากิฟโรแนกก็ได้ก็ มาในลีกนะผม เรียกว่าลีกหน้าม่วงวิบวับเจ้าตัวนี้แหละ นี่ก็เลเวลอ่าล่าสุดท้ายแล้วนะเลเวลสามสิบเอ็ดแต่ยังไม่เป็น level max นะผมเรียกว่าดูเด็ดเผ็ดมันเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะผม เราต้องล่อมันไหมผมว่าไม่ต้องล่อนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนฝ่ามันจะโจมตีเรา <laughs> จนฝ่ามันจะโจมตีเราตัวเราก็เหลือน้อยเต็มทีดังนั้นเราจะแพ้ไม่ได้นะผมต้องเรียกว่าหลอกล่อกันไปจัดๆก่อนยกนี้ก็เป็นยกที่สี่แล้วใช่ไหมอ่าเลยยกเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ตัวแล้วนะผมดังนั้นล่อหลอกมันก่อนไอ้ทีเล็กกระดองเต่านี่มันอดทนไม่ได้หรอกเชื่อดิมันได้ก็มีแบบว่าเลือดเยอะเท่านั้น เห็นไปบอกแล้วอดทนไม่ได้จริงๆ เอ้ยเสร็จเราสิอย่างงี้ <laughs> เปลี่ยนตัวน้ำมาสังหารมันเลยดีฝ่านะผมอืมเปลี่ยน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  กดผิดไปหน่อยทุกคนเสร็จเรา <laughs> หนึ่งสองสามพอเลยอะแล้วก็มีสองพันสี่ใช่ไหมป้องกันหนึ่งสองสามนะผมไว้ให้เพื่อนเปลี่ยนตัวโอเคตาย ไม่นะทีแรกกระดองเต่าไปแล้วนะผมมาอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเลือดก็เยอะจัดๆ <laughs> เซราซิโนซอรัสนะผมมา ดูสิมันจะโจมตีผมไหมไม่โจมตีนะผมไม่โจมตีก็เรื่องของแกอะไรเปลี่ยนตัวนะผม เรียกว่าเอาพืชมาขยี้เลยทีเดียว <laughs> ก็ได้มาเมื่อเช้านะผม level max แล้วดังนั้นต้องขยี้กันซะหน่อยมาเลยถ้าแกคิดว่าแกแน่จริงแล้วก็โจมตีสาม โดนสิครับเออ แต่เราชนะแล้วนะผมด้วยการล่อหลอกจิตใจจัดๆอ่าเจ้าตัวนี้คงไม่ไหวนะ หกพันสามร้อยนะผมมันเหลือหนึ่งด้วย <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอเค เราใช้มาสโตดอนซอรัสนะผมจัดการมันอีมาสโตดอน ไม่เอาไว้แล้วใดๆทั้งนั้นงาบก็ให้เรียบร้อยไหม ลงลงไปกองเอื้อ แพ็กน้ำ แต่มีแต่พวกกินเนื้อทั้งนั้นเลยบ้าที่สุด <laughs> ต้องเรียกว่าคงจะท้าทายเรามั้งคือว่าถ้ามึงอยากได้ตัวน้ำไป ก็ต้องมีตัวน้ำที่แข็งแกร่งเพื่อเอาไปหรือเปล่ามีสิทธิ์นะผม <laughs> ก็ จี เอ็ม คิดอะไรแปลกๆอยู่มีสิทธิ์มีสิทธิ์เป็นไปได้นะผมเห็นไหมเหมือนแกล้งเราชัดๆเลยทีเดียวเออเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหมเราก็ต้องมีน้ำว่ะต้องมีน้ำไปกำกับก่อนนะตัวหนึ่งนะผมเอ่อพันห้าเลยนะ เราต้องรับได้นะโอเค จะใส่ให้สุดแล้วนะเพราะว่าจะไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะแล้วก็บาริโอเนตจังแล้วก็ตัวนี้ไปลุยดีฝ่ายนะผม เรียกว่าไม่ออมใดๆแล้วทั้งนั้น <laughs> มาใส่กันให้ตึงกันไป ดูซิว่าใครมันจะกล้าแกร่งกว่ากัน ใครกันแน่ที่จะแจ๋วแน่กว่ากันมาเลย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิ มี Giga Attack ด้วยอ่ะโจมตีมานะผมยังรับได้อีกทีหนึ่งว่ะนี่เรานี่มันเจ็บจกจัดๆมา ไม่เก็บ stack อย่างนี้มันก็เล่นง่ายอยู่เหมือนกันนะผมแต่ว่าก็ต้องกะจังหวะให้ดีโอกาสให้ดีนะผมเหลือสามร้อยเท่านั้น <laughs> เป็นนักรบสามร้อยไปแล้วโอ้มา แต่ผมมั่นใจกงโกของผมอยู่แล้วนะผมว่าจะล้มได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไดโนปลาหรือสกอร์เปียนเล็กนะผมเอ้ยตายไปแล้วนะผมโอเค <laughs> แกพลาดแล้วแหละที่มาเล่นกับบาริโอเน็ตของฉัน บาริโอเน็ตของฉันนี่แหละผ่านสมรภูมิรบมาอย่างมากมาย แล้วก็อย่างโชคโชน เรียกว่าใครก็ไม่สามารถล้มได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ไอ้ มีโลกเกาะหนานักละนี่นายเอาแด้มาเลยลูกตบไหลน้ำใจ <laughs> มาเลยเอาลอซอรัสแกไอไดโนปลา เป็นไดโนเสาร์ดีๆไม่ชอบชิบหายแล้วไปว่ามันเยอะโดนเลย <laughs> เรียบร้อยไปเลยบาริโอเน็ตแต่มันโจมตีสี่แล้วนะผมถือว่าสุด max ของมันนี่ขนาดโอ้โหดูดิเลือดกระ damage ของผมยังน้อยกว่ามันเยอะเลยโจมตีหนึ่งนะผมโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็สกอร์ปิเลสมีพันเจ็ดนะผมป้องกันหนึ่งป้องกันสองสบายตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ไอ้ไดโนป้านี่นะเรียบร้อยมา แปดร้อยแต่ก็โอเคอยู่มาเลย ไอ้ความบิดเบี้ยวของเกมนี้ฉันนี่แหละจะเป็นคนขยี้เอง ไม่โจมตีนะผม เราโจมตีสามล้มได้แน่ๆนะผมเตรียม stack ไว้เรียบร้อยแล้วตายอย่าอยู่เลยด้วยไม้ตายของฉัน รออยู่นานแล้วงับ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  <laughs> รอเจ้านายเรียกใช้อยู่นานแล้วนะผมชนะแล้วนะผมสำหรับ Clash of Titan สมัยนี้นะผมก็ได้แล้วนะผมเข่าไฟอ่า diploceraspip นะผม เปิดโอ้โหสองพันห้าโอ้โหห้าร้อยเจ้าจำหมดตัว <laughs> diploceraspip ปามหนึ่งพันสามร้อยนะผมแจ๋วแจ่มสุดๆปลดล็อกเจ้าเขาไฟธาตุน้ำสุดแกร่ง อ่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะสำหรับ Clash of Titan นะในระหว่างลีกนะผม <laughs> ก็เรียกว่าลีกนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผมเลยผมทำให้ผมมีเวลาตี Clash of Titan นะก็สำหรับใครที่ Clash of Titan เปิดแล้วก็ตัวเยอะก็อย่าลืมเข้าไปตีกันด้วยนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งขวัญใจมหาชนเลยสำหรับเขาไฟนะผมอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนด่ายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ